สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวบ้านหนองน้ำใสนะครับ แล้วก็บ้านหนองไผ่เขาถ่านเขาดินหนองจิกเขาถ่านสายใหม่นะครับ อาขอเรียนเชิญพี่น้องเกษตรกรนะครับ หมู่บ้านหนองไผ่หนองน้ำใสเขาดินนะฮะมาร่วมประชุมนะฮะของบริษัทซินเจนทาซีดฮะร่วมกับร้านตาเล็กการเกษตรนะฮะหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์เมล็ดพันธุ์กะหล่ำทุ่งหลวงก็เม็ดกะหล่ำปีกรีนไดมอนด์นะฮะแล้วก็ พริก หนุ่มเขียวห้าหนึ่งที่เรารู้จักกันดีนะฮะก็มีความยินดีฮะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับนะที่ติดตามทางเพจฮะ ร้านต้วนการเกษตรนะฮะหรือร้านน้องน้ำใสแล้วก็ ในช่องทาง YouTube ต้วนการเกษตรหรือ TikTok ต้วนการเกษตรนะฮะก็เชิญชวนพี่น้องครับมาร่วมประชุมฟังคำบรรยายทางวิชาการของทางบริษัทแล้วก็ร่วมสั่งจองสินค้าในราคาพิเศษและร่วมรับประทานอาหารนะฮะช่วงเย็นฮะมีขนมจีนเลี้ยงครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับในวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ฮะพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับมีความยินดีขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรฮะที่อยู่บ้านหนองน้ำใสครับเขาดินเขาทานนะฮะบริเวณใกล้เคียงครับมาร่วมรับประชุม แนะนำสินค้าแล้วก็ร่วมสั่งจองสินค้าเม็ดกะหล่ำพันธุ์ทุ่งหลวงแล้วก็พันธุ์กรีนไดมอนด์กะหล่ำปลีฮะ ที่ร้านตาเล็กครับร้านตาเล็กบ้านหนองน้ำใสสาขาสาขาสองครับนะ อย่าลืมนะครับวันที่หกนี้ ขอเรียนเชิญพี่น้องเกษตรกรครับมาร่วมฟังบรรยายทางวิชาการของบริษัทซินเจนทาซีดหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์เม็ดกะหล่ำพันธุ์ทุ่งหลวงแล้วก็เม็ดกะหล่ำปลีกรีนไดมอนด์จะรู้จักดีฮะในช่วงเย็นวันที่หกตุลาคมครับย้ำหกตุลาคม วันอาทิตย์ที่หกตุลาคม เรียนเชิญมาฟังคำบรรยายกันที่บ้านตาเล็กครับร้านตาเล็กบ้านหนองน้ำใสครับช่วงเย็นมีจับรางวัลแล้วก็มีขนมจีนเลี้ยงฟรีครับ ก็อย่าลืม ฝากช่วยแนะนำแล้วก็แนะนำกันต่อด้วยนะครับสวัสดีครับ